กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็เข็มขัดสั้น โอเค ไม่ได้ทำนานมากนะครับ part นี้มันจะเป็นยังไงปะอือฮึ What are you reading? คุณอ่านอะไรอยู่เหรอ ทำไมอ่ะ อยู่ที่ม้านั่งมีคนหนึ่งกำลังเล่นโทรศัพท์ และพ่อใหญ่นี่ก็มานั่งข้างๆ อ๋อ เขาสูบไปป์อืม <laughs> เฮ้ย อันนี้ผมเคยเห็นนะ ในพวกอ่า Got Talent อะไรแบบเนี้ย ไม่งั้นก็พวก magic show ข้างถนนนะครับ เปิดหนังสือปุ๊บไฟมันไหม้อะไรแบบนี้ อืม ในถนนข้าวสารน่าจะเยอะนะ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็น ไม่ไม่ยังไม่สั้นยังไม่สั้น ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ Bring it in อืม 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 เป็นไรไหมเพื่อน ไม่อะเอามานี่เลยเพื่อน อืม เอออ่ะโอเค เก็ตเข้าจูบกระจกนะครับ อืมทำให้ผมนึกถึงมีมมีมหนึ่งนะ มีมที่ว่ามีคนจะไปปล้น คนที่กำลังกดเงินอยู่หน้า เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วทีนี้เงินแม่งเหลือศูนย์บาท <laughs> สรุปโจรนะครับ ก็กลายเป็นคนช่วยคนนี้ซะงั้น อืม อือฮึ sick puppy หมาน้อยที่ป่วยที่ไม่สบาย ขี้อย่าบอกว่าจะขี้หรือจะอ้วก อย่าทั้งคู่ โอเค มึงแดกอะไรลงไปเนี่ย หมามันกินตุ๊กตาเข้าไปนะครับ มันก็เลยสำรอกออกมา อืม What are you guys doing? พวกนายทำอะไรกันอยู่ สิบสี่วิ อ่า นายทำอะไรอยู่ นายทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ มาจากไหน ฮะ
We're shooting a video.
เออ อัดคลิป เอ้ย เดี๋ยว
Your girlfriend, she try to fuck with the kid, but I
เอ้ย อย่างจี้เลย อ่า มนุษย์ป้า ฝรั่งเขาจะเรียกว่าคาเรนนะครับ ซึ่งคาเรนนี่ก็มนุษย์ป้า เหมือนบ้านเราอะอ๋อโวยวายฟูฟี่แบบที่ไม่มีเหตุผลนะครับ แต่ตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้มันจะเป็นคาเรนนะ ที่ไหนได้ พวก พวก พวกแกทำอะไรกันเนี่ย ฮะ พวกวัยรุ่นก็บอก อ้าว เราอัดวีดีโออยู่ กูแจมได้ไหม เฮ้ย มนุษย์ป้าแบบนี้ผมชอบ ผมชอบ ผมชอบ อืม Among Us นะครับ มีน้องหลายคนอยากให้ผมเล่น ท่านผู้ชมคิดยังไง อยากให้ผมเล่นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าผมจะเล่นจริงเนี่ย ผมต้องหาพวกนะ มันต้องมีครูอ่ะ พวก ครูนี่ไม่ใช่อาจารย์นะ ครูคือแบบกวนนะครับ สนใจไหม แก๊งวาดการ์ตูนเหรอ นมสดเหรอ เชนเหรอ เรียลพีทเหรอ น่าสนไหม <laughs> ไหน มันจะเป็นไง ใครที่ไม่ อืมโผล่มาตายเลย อ่า ยืนบังศพ คนอื่นไม่เห็น <laughs> กำลังจะบอกนะครับ ใครที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับ มันก็ประมาณว่ามันจะมีผู้ร้ายอยู่ สองสาม คน หนึ่งถึงสาม เราเลือกได้นะครับ และผู้ร้ายเนี่ยก็ต้องไล่ฆ่าคนให้หมด แล้วไอ้คนอื่นๆเนี่ยก็ต้องพยายามจับผู้ร้ายให้ได้ นี่แหละนะครับ Among Us อืม ไม่ใช่อมรรัตน์นะ <laughs> อ่า dot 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 here we go again ทำไมไม่ใช่อาเชียดเหรอ อืมฮึ แล้วไง เป็นคนใส่ชุด ใส่ชุดคอสตูมนกอยู่ข้างบน นั่นไง <laughs> เคยดูแล้วนะครับ เคยดูแล้ว หรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าคนละคลิป แค่ทำเหมือนกันเฉยๆ อ่า จำไม่ได้ว่ะ น่าจะคนละคลิปนะครับ แต่ถ้าว่าเขาทำเหมือนกันเฉย
You want to be very quick. So when they ask for your license and registration, boom, you know?
ๆอืม
License and registration, please. Here you go, officer. Bruh.
<laughs>
Did they get you too? Man, this is some
อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ประมาณว่าเขาไปดู How Wiki อีกแล้วเหรอ อืม ประมาณว่าถ้าตำรวจนะครับ ขอ อ่า ใบขับขี่ให้ทำแบบนี้นะ อืม ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์แล้ว ตำรวจเมืองนอกนี่เขาแบบว่า มีพิรุธเขายิงจริงนะ อืม รอให้ห้องอาบน้ำมันว่างเหรอ ทำไมอ่ะ น้องหมา เอาเดี๋ยว เอา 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 อะไรวะเนี่ย ขอบคุณที่ช่วยผม ว้าว
Oh, slow your roll there, champ. Hi, it's Mormon Mark again. And how about we don't shake that Laffy Taffy, but instead make the Lord happy?
อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ อ่า ฝรั่งเขาจะมีคนประมาณนี้นะครับ เรียกเข้า ยังไงอ่ะ เชิญชวนคนให้เข้าโบสถ์นะครับ แล้วก็เชิญชวนให้เขานับถือศาสนาที่เขานับถือ หรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ให้ดูคอมเมนต์นะครับ สมายยิ้ม ยิ้มยังไง อ่า ยิ้ม อ่า อ่า อ่าฮะ แมวน้ำหรือวอลรัส ตะกี้ตัวอะไรวะ สเก็ตบอร์ด versus cycle ว้าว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  โอเค มันเป็นเพลงมีมแบกโลงนะครับ แต่ท่านผู้ชมไม่ได้ยินหรอก เพราะผมจะใส่เพลงอื่นลงไป <laughs> เพราะอะไรนั่นเหรอ ลิขสิทธิ์ อ่า มาอีกแล้ว Among Us Wait for it ชัว <laughs> เฮ้ย วิธีนี้โอเคว่ะ <laughs> คือเขากองรวมกันหมดนะครับ สี่ห้าคน แล้วก็รอฆาตกรรอคนร้ายเนี่ยมาฆ่าใครคนหนึ่งนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะรู้นะครับ ว่าใครคือฆาตกร <laughs> เฮ้ย วิธีนี้โอเค วิธีนี้โอเค นับวันยิ่ง ยิ่งแบบว่าเข็มขัดสั้นมากขึ้นนะเนี่ย ไอ้ Among Us เนี่ย Such cute animal ช่างเป็นสัตว์ที่น่ารักตรงไหน อืม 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 อ่า ลิง อ่าฮะ อ่า อ่า What the f- อ่า อืม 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 อ่ะ เป็นดอกไม้ แล้วก็งอกใหม่เออ เชื่ออะไรเนี่ย เข็มขัดสั้น โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ <laughs> อันสุดท้ายนี่ตามตรง เชียร์เลยเนี่ย โอเคนะครับก็ไม่ต้องยืดเยื้อเหวินเวอร์อะไรมากมายนะครับผมติดตามพี่พีมาตั้งแต่ เอ่อ นายก็เป็นได้นะพีเสดิร์ดอ่ะ ผมจะเป็นแบบพี่พีเสดิร์ดได้ไหมครับนายเองก็เป็นพีเสดิร์ดได้นะ
จีหอยสมาช